สำหรับทุกท่านที่รักสุขภาพและชื่นชอบการเดินหรือการวิ่งเพื่อการออกกำลังกาย วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ และน่าสนใจมาแนะนำนะครับ จะเป็นกิจกรรมการเดินวิ่งออนไลน์ที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่มีชื่อว่า Give Me Five วิ่งด้วยใจไปด้วยกัน SD Virtual Run สองพันยี่สิบสอง จัดโดยคณะซาเลเซียนแห่งประเทศไทย ร่วมกับโรงเรียนเซนต์โดมินิกในโอกาส เก้าสิบห้า ปีของคณะซาเลเซียนที่ดำเนินกิจการในประเทศไทย และเป็นการเฉลิมฉลองการก่อตั้งโรงเรียนเซนต์โดมินิกในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีในปีนี้นะครับ จะเป็นการเดินหรือการวิ่งที่ไม่เน้นการแข่งขันและสมัครได้ทั้งครอบครัว ทั้งนี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ รูปแบบของการสมัครนั้นมี สาม แพ็กเกจด้วยกันนะครับ แพ็กเกจ A จะเป็นการวิ่งสะสมระยะ สิบห้า สามสิบ หรือ หกสิบ กิโลเมตร โดยมีค่าสมัคร สามร้อยหกสิบ บาทครับ ส่วนแพ็กเกจ B จะเป็นการวิ่งสะสม หกสิบ กิโลเมตร จะมีค่าสมัคร หกร้อยหกสิบ บาท และแพ็กเกจ วี ไอ พี จะเป็นการวิ่งสะสมระยะ หกสิบ กิโลเมตร ค่าสมัคร เก้าร้อยหกสิบ บาทครับ ผู้สมัครทุกท่านจะได้รับเสื้อการแข่งขันซึ่งสีเสื้อในแต่ละระยะทางจะแตกต่างกันนะครับ และหากทำกิจกรรมสำเร็จตามระยะทางที่กำหนดก็จะได้รับเกียรติบัตรการแข่งขันและเหรียญรางวัลอีกด้วยครับ สมัครได้ทางออนไลน์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดอท ฟิต ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook SD Virtual Run และสามารถวิ่งสะสมระยะได้จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ Give me five วิ่งด้วยใจไปด้วยกัน SD Virtual Run สองพันยี่สิบสอง ครับ